ครับ สวัสดี ท่านที่อยู่ข้างหน้าหรือข้างใน ขณะนี้หน่วยบริการรับนวดเอวนวดหลัง ได้มาบริการท่านแล้ว หากท่านสนใจ ยกมือดักกวักมือเรียกได้เลยครับผม ทางเราจะบริการนวดเอวและหลังให้ท่าน ด้วยความเต็มใจ <laughs> ทางเราไม่คิดค่าบริการ หากท่านได้รับการบริการจากเราท่าน <laughs> ท่านจะประทับใจไปนานวัน <laughs> รีบออกมาได้เลยครับท่านที่อยู่ข้างหน้าหรือข้างใน ท่านที่สนใจ ท่านที่สนใจนวดหลังนวดไหล่ เราจะให้บริการหนึ่งท่านแค่หนึ่งครั้ง รับรองในความประทับใจ